ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยหลักการเลิศล้ำ
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ผู้อำนวยการบุญมีท่าดีสม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเวียงเทิงเทิงธรรมนุประชา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางปิยดันท่าดีสม มีบุตรธิดาด้วยกันจำนวนสองคน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง และประโยคพิเศษมัธยม จากสถาบันการศึกษาวิทยาลัยครูเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกสังคมศึกษา จากสถาบันการศึกษาวิทยาลัยครูเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการรับราชการ ผู้อำนวยการบุญมีท่าดีสม บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านดอนแยง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนสันหลวงสามัคคี อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูใหญ่โรงเรียนบ้านพญาพิพักษ์ อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย เป็นระยะเวลา เจ็ด ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านแผ่นดินทอง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนเวียงเทิงเทิงธรรมนุประชา อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาในการรับราชการทั้งสิ้น สามสิบเก้า ปี หลักในการทำงาน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ตั้งใจ ทุ่มเท เสียสละ ย่อมมีความสำเร็จ จะมากจะน้อยก็คือความสำเร็จ อย่าทำตัวใหญ่เทียบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ตลอดระยะเวลาการรับราชการ ผู้อำนวยการบุญมีท่าดีสม เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในด้านการบริหารอย่างดีเยี่ยม จึงนำพาโรงเรียนเวียงเทิงเทิงธรรมนุประชา ก้าวเข้าสู่โรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนดีประจำตำบล ตลอดจนเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐาน ครูวารุณีบุญมา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเวียงเทิงเทิงธรรมนุประชา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายประสิทธิ์บุญมา อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทิงวิทยาคม มีบุตรด้วยกันจำนวนสองคน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนดรุณศึกษา จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า แผนการเรียนศิลป์ภาษาฝรั่งเศส จากโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ คุณครูวารุณีบุญมา บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านหนองเสา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย และได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านทุ่งเจ้า อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นระยะเวลา สิบ ปี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ย้ายติดตามคู่สมรสมารับตำแหน่งที่อำเภอเทิง โดยได้ทำการสอนณโรงเรียนบ้านสักสันเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ โรงเรียนบ้านสันทรายมูล และโรงเรียนบ้านใหม่ตามลำดับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนเวียงเทิงเทิงทำนุประชา มาจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาในการรับราชการครูทั้งหมด สามสิบหก ปี เก้า เดือน คติพจน์ประจำใจ Do your best ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ตลอดระยะเวลาในการรับราชการครู คุณครูวารุณีบุญมา เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในด้านการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดียิ่ง มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนทุกคน เป็นครูผู้ตั้งใจอบรมสั่งสอนนักเรียนด้วยความรักความเมตตาที่ดีเสมอมา
ใช้ความเมตตา
ฝากถึงน้องๆทุกคน คุณครูน้องๆทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้ เป็นผู้ที่มีความตั้งใจในการทำงาน สอนเด็กนักเรียนเป็นอย่างดี และน้องทุกคนเป็นคนที่น่ารัก อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ มีจิตใจที่มีความเมตตาต่อผู้อื่น ขอให้น้องๆทุกคนจงรักษาความดีนี้ตลอดไป
ของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยัง